สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะที่อยู่ทางบ้าน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากคลิปที่แล้วนะคะ นักเรียนได้ทำการบ้านส่งกันครบทุกคนหรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมนะคะ ส่งแล้วต้องทำยังไงคะ ถ่ายรูปส่งกลับมาหาคุณครูประจำชั้นกันด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ นักเรียนอดทนอีกนิดค่ะ เหลือเวลาแค่ไม่กี่วันนะคะ เราก็จะได้กลับมาเจอกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดาจะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องอะไร พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลย สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเก้า ฟังดูรู้สนทนาภาษาสื่อสารค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปหยิบแบบฝึกหัดมาได้เลยค่ะ แล้วเปิดในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูนะคะ หัวข้อเรื่องนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะ ในหน่วยนี้นะคะก็คือเรื่องการฟังการดูและการพูดนะคะ นักเรียน หัวข้อแรกค่ะที่เราจะเรียนก็คือ การพูดสรุปความจากการฟังและดู ต่อมานะคะเราจะมาเรียนกันต่อในหัวข้อการพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็นและความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูค่ะ และเราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ เราจะมาเรียนกันต่อนะคะ ในหัวข้อการพูดรายงานค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะที่เราจะมาเรียนกันก็คือมารยาทนะคะ ในการฟังการดูและการพูดค่ะ หัวข้อนี้นะคะ นักเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรานะคะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ดีทีเดียวค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะ นักเรียนที่เรานะคะจะเรียนกันก็คือเรื่อง การพูดสรุปความจากการฟังและการดูค่ะนักเรียน การพูดสรุปความนะคะจากการฟังและดูเป็นการสรุปความคิดหรือสาระสำคัญค่ะ จากเรื่องนะคะที่เราฟังและดูเป็นข้อความสั้นๆค่ะ ผู้สรุปเรื่องนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจฟังหรือดูอย่างตั้งใจฟังเรื่องนะคะให้จบจับสาระใจความนะคะของเรื่องให้ได้ แล้วมาสรุปเป็นคำพูดของตนเองค่ะ โดยไม่ต้องมีรายละเอียดนะคะ การจับสาระสำคัญของเรื่องนะคะ โดยใช้หลักการการตั้งคำถามและตอบคำถามดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ นักเรียนฟังและดูเรื่องอะไร ข้อสองนะคะ สาระสำคัญของเรื่องคืออะไร นักเรียนจะต้องจับใจความของเรื่องให้ได้นะคะ ว่าเรื่องที่นักเรียนฟังหรือดูนั้นนะคะ มีสาระสำคัญของเรื่องคืออะไร เรื่องนั้นบอกอะไรนะคะ นักเรียนจะต้องจับใจความให้ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรนะคะ นักเรียนจะต้องตอบนะคะ ใช้หลักค่ะ การตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนกันต่อในเรื่องที่สองค่ะ การพูดนะคะ แสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะนักเรียน การพูดนะคะ แสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูนะคะ ผู้พูดต้องมีความรู้ค่ะ ในเรื่องที่จะพูดและแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างดี อีกทั้งนะคะ นักเรียนต้องมีเหตุผลค่ะ สามารถยกตัวอย่างประกอบนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ไม่ใช้อารมณ์นะคะ ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ มาเกี่ยวข้องเด็ดขาดค่ะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนต้องมีนะคะ มารยาทในการพูดด้วยค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ คนไทยบางคนนะคะ มักพูดคำที่ใช้ตัวรอ ลอ และคำควบกล้ำนะคะ ไม่ชัดเจน หรือไม่ถูกต้องนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราจึงควรพูดภาษาไทยให้ถูกต้องชัดเจน และนักเรียนดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ผู้กำกับการแสดงละครโทรทัศน์ควรระมัดระวังการใช้ความรุนแรง และคำพูดที่ไม่เหมาะสมของตัวละคร เพราะจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้แก่เด็กๆได้ เห็นไหมคะนักเรียน ตัวอย่างที่ครูดายกมาให้นะคะ ก็เป็นการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นนะคะ หรือนะคะ ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะนักเรียน การพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูนะคะ ต้องพูดอย่างมีเหตุผลในเชิงสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาเรียนเรื่องที่สามค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะคือการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันค่ะ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือนะคะจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันนะคะเช่นข่าวเหตุการณ์นะคะการอภิปรายการโฆษณาหากผู้รับสารนะคะรู้จักใช้เหตุผลในการวิเคราะห์นะคะจะทำให้สามารถตัดสินใจได้ค่ะว่าเรื่องนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดหรือนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรค่ะนักเรียนต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางความน่าเชื่อถือนะคะจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันกันค่ะ แนวทางนะคะการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียน หนึ่ง ค่ะเนื้อหาต้องมีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะคะสอง ภาษาที่ใช้ค่ะต้องอธิบายให้เข้าใจง่ายชัดเจนไม่มีลักษณะชวนเชื่อทำให้ความเข้าใจนะคะคลาดเคลื่อนได้ค่ะ สาม หากเป็นข่าวนะคะนักเรียนต้องเล่าลำดับเหตุการณ์ค่ะตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีปิดบังและต้องอ้างอิงถึงสถานที่เวลารวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ สี่ ค่ะหากเรื่องนั้นต้องมีการแสดงความคิดเห็นประกอบต้องพิจารณานะคะเหตุผลตามความเป็นจริงค่ะ สรุปความรู้นะคะก็คือ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของเรื่องที่ฟังและดูนะคะต้องใช้วิจารณญาณและเหตุผลก่อนจะตัดสินใจเชื่อค่ะเอาใหม่ข้อนี้ อันนี้ผิด การบ้านของนักเรียนนะคะวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดและหนึ่งร้อยหกสิบเก้าค่ะสำหรับหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะให้นักเรียนนะคะเลือกฟังและดูนะคะรายการโทรทัศน์หรือจากวิทยุก็ได้ค่ะมาหนึ่งเรื่องนะคะแล้วก็สรุปตามหัวข้อที่กำหนดให้นะคะแล้วก็ฝึกพูดค่ะเดี๋ยวนักเรียนต้องมาพูดให้ครูดาฟังด้วยนะคะที่โรงเรียนส่วนในหน้าหนึ่ง ร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่กำหนดนะคะ แล้วร่างคำพูดค่ะ ความยาวประมาณ สี่ถึงห้า บรรทัดแล้วฝึกพูดนะคะสำหรับเรื่องนะคะก็คือรายการโทรทัศน์หรือรายการวิทยุที่ฉันชอบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ได้จบเนื้อหาไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับหัวข้อที่ครูดากำหนดให้นะคะ นักเรียนอยู่บ้านในช่วงนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะอดทนอีกนิดค่ะนักเรียนเราจะกลับมาเจอกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะคะครูดาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ